สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องศิลาแลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกับภาพนะคะ งานบวชนะคะของน้องบาสนะคะ น้องชานนท์ แจ่มจรัสนะคะ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของพี่บอยนะคะ ไปพบกันได้เลยค่ะ
Appamāṇo mamuttoti upitoti kuṭṭhitoti anattoti natthirājakato anuññātoti mātāpituhi paripuṇṇavīsativassosi.